สวัสดีครับท่านสมาชิก สมาธนาคารความสุขสมาคมอะไร สมาชิกธนาคารความสุขและผู้ที่สนใจในการฟังนิทานธรรมะทุกท่านนะครับ นี่คือกิจกรรมการเล่านิทานของธนาคารความสุขวันนี้เปิดบริการให้ทั้งสองช่องทางเหมือนเดิมนะครับทาง Facebook ธนาคารความสุขแห่งนี้แล้วก็ทาง เอ่อ Clubhouse Application Clubhouse นะครับก็เข้าไปฟังได้ถ้าใคร สนใจรู้สึกว่าเท่าที่ได้ยินมาเขาบอกว่าทาง Clubhouse นี่เสียงจะเสียงดังฟังชัดมากทีเดียวนะครับ <coughs> ก็ เป็นทางเลือกนะครับคือ ดูทางนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะดูทาง Clubhouse ก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมเปิดให้เผื่อว่าจะมีสมาชิกหน้าใหม่ๆเข้ามาคนที่ไม่รู้จักธนาคารความสุขจะได้เข้ามาฟังบ้างนะครับท่านที่ฟังอยู่แล้วทาง Facebook แล้วก็ได้รับความสะดวกสบายอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะไม่เป็นไรนะแต่ว่าที่อยากให้ช่วยคือช่วยไป subscribe ใน Channel ของธนาคารความสุขบน YouTube ให้หน่อยนะฮะ สมาชิกยังไม่ครบเลยตั้งตั้งไว้อยากจะได้สักพันหนึ่งนะ เหมือนกลุ่มเนี้ยมุมมองแห่งความสุขอ่ะ ก็ได้ ได้มาเจ็ด ได้มาเจ็ดร้อยกว่าเดี๋ยวผมก็เอาละนะถือว่าเอ่อถือว่า อะไรนะ ก็ก็ บุญเรานะบุญเรานะได้มาเท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละนะคือเราจะตั้งเป้ายังไงมันก็เรื่องหนึ่งมันก็เหมือนกับเรื่องในโลกทั้งหลายนะ เราอยากอะไรก็ได้นะครับนะ อยากอยากเป็นดาราฮอลลีวูดอยาก เป็นแบบอีลอนมัสก์อยากรวยแบบนั้นแบบนี้อยากอะไรอย่างเงี้ยนะเราอยากอะไรก็ได้หมดแหละครับแต่ว่ามันจะได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับกรรมของเรานะนะ กรรมมันก็มีทั้ง กรรมเก่าแล้วก็กรรมปัจจุบันนะ ไอ้กรรมเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าปุเพจะกตปุญญาตาเคยได้ยินไหมเวลาเราสวดมงคลสูตรนะมันจะมีเริ่มต้นนะ เขาก็บอกว่าพหูเทวามนุสสาจะมังคลานิอจินตยุงอากังขมานาโสธานังปรูหิมังคลมุตตมังนะฮะอันนี้ก็บอกว่าบรรดาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยก็พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะไป ทูลถามพระเจ้าว่าเนี่ยเขาเถียงกันมานานแล้วว่าอะไรนะที่ทำแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามนะ ทำให้ชีวิตดีงามนะเรียกว่าเป็นมงคล ที่เราเรียกว่ามังมงคลหรือว่ามังคละนะ <coughs> มังคละ หรือว่ามงคล อย่างภาษาพม่าเนี่ยที่เขาทักทายกันนะเขาสวัสดีเขาเรียกว่ามิงกะลาบาเนี่ยไอ้มิงกะลาบาเนี่ยมิงกะละเนี่ยก็มาจากมังคละหรือว่ามงคลนี่เองนะครับก็คือขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านเนี่ยนะเหมือนกันนะอิสลามก็ทักอย่างเงี้ยนะสลัมมาเลกุมเนี่ยนะเขาก็มาเลกุมสลัมเนี่ยเขาก็คือบอกความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่าน คล้ายๆกันนะคือทุกชาตินี่ก็มีความปรารถนาอย่างเงี้ยคล้ายๆกันทีนี้ในทางพุทธนะเทวดากับมนุษย์เขาก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าก็เลยบอกว่า สิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยในชีวิตมนุษย์มีสามสิบแปดอย่างนะครับอย่างแรกก็คืออเสวนาจะพาลานังอย่าอย่าไปเสวนากับคนพาลนะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปโต้เถียงใครนะครับถ้าเขามีคนมาพาลใส่เรานะมาหาเรื่องทะเลาะด้วยอย่าไปทะเลาะกับเขานะครับ เพราะถ้าเราทะเลาะกับเขานะท่านพุทธทาสบอกว่าถ้ามีหมามาเห่าเราแล้วเราเห่ากลับมันก็จะมีหมาเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอเสวนาจะพาลนังนอกจากไม่คบหาแล้วยังไม่ไปต่อล้อต่อเถียงไม่ไปโต้เถียงด้วยนะครับคนพาลนะ สองเอ่อ อะไรนะ อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนานะก็คือให้ไปเสวนากับคนที่มีปัญญาปันทิตาคือบัณฑิตนะบัณฑิตาคือบัณฑิต แล้วก็ปูชาจะปูชนียานังเคารพคนที่ควรเคารพนะคนที่ไม่ควรเคารพก็อย่าไปเคารพเขานะคืออย่าไปกราบไหว้บูชาเชิดชู เอ่อ เอ่ออย่างผมมาพูดเรื่องนี้เสมอผมบอกว่า เรา เราจะ ชอบนักการเมืองสมมตินะชอบนักการเมืองชอบพรรคไหนก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าไปเอานักการเมืองเป็นศาสดานะครับ นักการเมืองไม่ใช่ศาสดาคุณไม่ต้องศรัทธาเขามากก็ได้นะเพราะว่านักการเมืองเป็นมนุษย์มีกิเลสนะเพราะฉะนั้นบางอย่างเขาพูดเขาพูดเขาพูดให้ถูกใจเราบางอย่างเขาพูดเพื่อส่วนรวมมีบ้างนะบางอย่างพูดเพื่อประโยชน์ตัวเองมีเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะชอบพรรคไหนเชียร์พรรคไหน จะเชียร์ทักษิณเชียร์ลุงกำนันเชียร์อะไรก็เชียร์ไปผมไม่ว่าแต่ว่าอย่าศรัทธามากนะครับต้องระวังตรงนี้นะคุณต้องแยกให้ออกนะว่าคนที่คุณชอบเนี่ย เอ่อ เขาทำอะไรถูกทำอะไรไม่ถูกทำอะไรแล้วสมควรไม่สมควรแก่บ้านเมืองนะมันต้องแยกตรงนี้ให้ออกนะเหมือนเหมือนจะชอบผมเนี่ยอชอบคุณเอ็ดดี้ธนาคารความสุขชอบได้ไม่เป็นไรนะแต่อย่าศรัทธามากนะครับนะเกิดวันหนึ่งผม เอ่อผมหลอกคุณไป อะไรเดีย เอ่อเล่นแชร์อะไรเงี้ยนะอ่าเอาแม้แชร์ธนาคารความสุขดอกร้อยละสิบต่อเดือนอะไรเงี้ยนะคุณก็ต้องไม่เชื่อผมนะคุณเชื่อผมไม่ได้เพราะว่าผมก็เป็นมนุษย์ผมก็มีกิเลสของผมนะฉะนั้นเรามองแบบนี้นะอเสวนาจะพานางปันทิตาจันจะนันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังบูชาคนที่ควรบูชาแล้วก็เอตัมมังคลมุตตมังเนี่ยสิ่งเนี้ย ผู้เจ้าทั้งหลายเนี่ยบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแล้วก็มีอะไรปฏิรูปเดสวาโซจะอยู่ใน ประเทศอันสมควรคืออยู่ในที่ที่สมควรจะอยู่นะตอนนี้สมควรจะอยู่ตรงไหนก็อยู่นะตอนนี้ไม่สมควรจะอยู่ตรงไหนก็อย่าไปอยู่อ่ะอย่างพูดตรงๆนะอย่างตอนเนี้ยมันก็ไม่ใช่เวลาที่ เอ่อ ไม่ใช่เวลาที่จะลงถนนประท้วงหรอกอันนี้พูดตรงๆนะแต่ไม่ได้บอกว่าคนที่ประท้วงเป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่มีปัญญาไม่ใช่นะแค่หมายถึงว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการไปชุมนุมกันเพราะว่า มันจะทำให้ไอ้วกโควิดมันระบาดได้ง่ายอย่างเงี้ยผมไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ไปประท้วงไม่ไม่มีเหตุไม่มีผลเปล่านะผมเข้าใจแต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องนะมันไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ถูกหรือแม้แต่ เด็กๆหลายคนเขาก็บอกว่าประเทศไทยมันไม่น่าอยู่แล้วต้องย้ายประเทศอะไรเงี้ยเห็นไหม คุณก็ยังคิดเลยว่า ก็ยังเป็นที่เห็นได้นะครับว่าการอยู่ในที่ที่สมควรจะอยู่เนี่ยมันเป็นมงคลนะเห็นไหมเอ่อส่วนว่าจะย้ายไปไม่ย้ายไปเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะครับ แต่คือตั้งนานมาแล้วเนี่ยคนในโลกนี้เขาก็ย้ายถิ่นฐานกันครับเอ่อเมืองไทยเนี่ยนะครับคนไทยแท้ๆเลยเนี่ยนะ ผมยังแยกไม่ออกเลยเขาบอกว่าคนไทยแท้ๆเนี่ยคือคนสุพรรณนะ ถ้าตามหลักฐานนะฮะมันมันต้องว่ากันคนแถวสุพรรณเนี่ยถ้าพูดเสียงเนอๆเนี่ยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนไทยแท้นะฮะ ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นอะไรครับคนไทยผสมผสมจีน จีนมาจากไหนก็จีนก็มาจากอพยพมาจากจีนมาอยู่เมืองไทยเห็นไหมเขาก็ย้ายถิ่นฐานมา เอ่อมอญนะฮะมีมอญมีอะไรล่ะมีเวียดนามนะคนเวียดนามเขาก็มาอยู่ คนมาลายูคนแขกนะเขาก็มาอยู่ อะไรค่ะคือมันก็มีส่วนผสมนะมีไทยลื้อมีคนลาวมี เอ่ออะไรเงี้ยมีมีทั้งมีทั้งนั้นพม่งพม่าอะไรนะครับเขาก็มาอยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้น การอยู่ในที่ที่สมควรเนี่ยเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราคิดว่าที่ไหนมันเป็นที่ที่สมควรเราก็อยู่ได้ครับไม่ต้องไปว่ากันนะคือเด็กเขาอยากจะย้ายประเทศถ้าเขาคิดว่าอยู่ประเทศอื่นแล้วเขาสบายใจมากกว่าเราก็ต้องให้ให้สิทธิ์และเคารพการตัดสินใจเขาไม่ใช่ไปนั่งด่าเขาบอกว่าไอ้พวกชังชาติเลยอันเนี้ยผมว่าไม่สร้างสรรค์นะ เพราะว่า ผมก็รู้จักญาติผมมีญาติญาติผมบางคนเขาก็ไปอยู่อเมริกานะเขาก็ไปอยู่เขาก็ไปทำงานเรียนจบเรียนปริญญาโทแล้วก็ทำงานอยู่ที่โน่นนะทำอยู่สิบกว่าปีแล้วเขาก็ย้ายกลับมาเมืองไทยเห็นไหมมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปตำหนิติเตียนหรือว่าอะไรกันเลยนะเป็นเรื่องปกตินะครับ คนเอเชียไปอยู่อเมริกาไปอยู่แคนาดาไปอยู่อังกฤษคนอินเดียไปอยู่อังกฤษ คนแอฟริกาไปอยู่แถวยุโรปอะไรเงี้ยเยอะแยะเขาก็ย้ายกันอย่างนี้แหละครับเพราะว่าที่ไหนก็ตามที่รู้สึกว่าอยู่แล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเขาก็ไปนะฮะอันนี้มันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องว่ากัน ปุพเพจะกตุกะปุพเพจะกตปุญญาตาเนี่ยหมายถึงว่าบุญเก่านะครับบุญเก่าที่เราทำมาเห็นไหมเพราะฉะนั้นความเป็นมงคลนะอย่างหนึ่งที่อันนี้มันแข่งกันไม่ได้นะอย่างหนึ่งคือบุญเก่าเราเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นเราอยาก เป็นยังไงในชาตินี้ต้องอาศัยสองส่วนนะครับกรรมปัจจุบันนะฮะที่ผมเรียกว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมคำว่าบุญกรรมก็คือว่าบุญเนี่ยหมายถึงว่ากรรมเก่านะคือสิ่งที่เคยทำดีไว้ในชาติก่อนๆเราส่งผลมาชาตินี้นะครับนะ เอ่อแล้วก็กรรมปัจจุบัน หนึ่งคือตั้งแต่เกิดมา <coughs> ขยันไหม ตั้งใจเรียนไหมอดทนไหมเป็นคนรู้จักหาความรู้ไหมเป็นคนรู้จักพัฒนาตัวเองไหมเป็นคนสร้างทัศนคติที่ดีให้ตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อัตตะสัมมาปณิธิจะเนี่ยคือการ อัตตะสัมมาปณิธิเนี่ยนะมัน สำหรับผมนะมันเหมือนว่าการวางตนไว้ชอบหมายว่ามีเป้าหมายในชีวิตที่ดีนะมีเป้าหมายในชีวิตที่ดีมีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตในการอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น เห็นไหมมันไม่ใช่แค่เรื่องบุญเก่าอย่างเดียวมันเป็นเรื่อง บุญหรือว่ากรรมในปัจจุบันด้วยบุญกับกรรมมันมาคู่กันแต่บุญเนี่ยคือของเก่าอ่าแล้วก็กรรมเนี่ย ผมโฟกัสที่สิ่งที่เราเลือกทำในปัจจุบันนะครับฉะนั้น อยากเป็นอะไรอยากได้อะไรที่ดีนะที่ดีนะผมเอาใจช่วยแต่คุณต้องทำนะแล้วก็ไม่ใช่นั่งโทษอย่างเดียวนะครับคือผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าตอนนี้สถานการณ์มันยากนะครับ เราจะบอกว่ามันยากเพราะ โควิดมันยากเพราะรัฐบาลมันยากเพราะอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถพูดได้แต่มันเกิดประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ต้องไปต้องไปชั่งใจเอานะครับต้องไปพิจารณาเอาว่าแล้วสิ่งที่เกิดประโยชน์เนี่ยมันคืออะไรนะ วันนี้นิทานที่จะเล่าเนี่ยมันเป็นชาดกที่พูดถึงม้าตัวหนึ่งผมเคยเล่าแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อหลายเดือนก่อนแต่ว่าคิดว่ามีประโยชน์เลยอยากเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าด้วยโภชาชานียชาดกนะครับ เป็นเรื่องของม้าตัวหนึ่งซึ่ง เป็นม้า อาชาไนยม้าสินทบอาชาไนยนะครับคือเป็นม้ามงคล เป็นม้าของกษัตริย์นะถึงจะได้เป็นม้าสินทบอาชาไนยเรื่องนี้พระศาสดาเล่าเมื่อตอนที่ประทับอยู่ที่วิหารเชตวัน นะครับเรื่องของม้าตัวนี้ที่ชื่อว่าโภชาชนียะเนี่ยนะฮะ พระเจ้าทรงตรัสเล่าเมื่อตอนที่ประทับอยู่ที่วิหารเชตวันชานกรุงสาวัตถีนะครับเนื่องจากว่ามีภิกษุคนหนึ่งเนี่ยละความเพียร คือภาวนาเข้าป่าไปภาวนาแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้อะไรนะคือ ไปมีทัศนคติผิดๆขึ้นมานะ เขาเรียกว่าศัพท์ทาง สาย เอ็น แอล พี เนี่ยเขาจะเรียกว่า limiting belief คือความเชื่อจำกัดนะความเชื่อจำกัดว่าฉันเนี่ย ไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกในชาตินี้นะฉันเนี่ย ไม่มีทางรวยหรอกนะฉันเนี่ยไม่มีทางเก่งหรอกฉันเนี่ยไม่มีทางฉลาดหรอกฉันเนี่ยไม่มีทางเป็นคนดีได้หรอกฉันเนี่ยไม่มีทางอย่างนี้อย่างนี้นะไม่มีทางก้าวหน้าไม่มีทางมีแต่คำว่าไม่มีทางไม่มีทางเนี่ยอันเนี้ยเป็น limiting belief นะครับเป็นความเชื่อจำกัดที่เราไปหยิบสถานการณ์แค่บางเรื่องบางอย่างบางตอนมาแล้วก็มาตีกรอบตัวเองไว้ว่านี่คือกรอบของเรานะครับอันเนี้ย ผู้เจ้า ไม่สรรเสริญเลยภิกษุรูปนี้เป็นเหมือนกันนะครับบวชในศาสนาพุทธแล้วเรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าเข้าป่าไปภาวนาอยู่หลายเดือนเนี่ยไม่ได้อะไรแล้วก็เลยสรุปขึ้นมาว่าเออคนอื่นนะดูพระสารีบุตรสิภาวนาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้โสดาฟังแป๊บเดียวเป็นโสดาบันฟังเดี๋ยวภาวนาอีกไม่กี่วันก็เป็นพระอรหันต์แล้วอะไรเงี้ยงั้นสงสัยเราเนี่ยภาวนามาหลายเดือนคงจะไม่ได้อะไรชาตินี้คงจะไม่ได้แล้วแหละแล้วก็เลยกลับออกจากป่ามาเข้ามาอยู่ในวัดหลั่นล้าบิณฑบาตไปวันๆคุยกับพระไปวันๆเหมือนเหมือนแบบว่าพระที่ เอ่อเหมือนกับ ทำตัวเหมือนพระอรหันต์คือไม่มีงานที่จะต้องทำเป็นอเสขะเป็นอเสขะบุคคลคือบุคคลที่ไม่ต้องศึกษาต่อไปแล้วเนี่ยนะครับซึ่งจริงไม่ได้ผู้เจ้าก็เลยเรียกมาตักเตือน เรียกมาตักเตือนด้วยบอกว่า บัณฑิตทั้งหลายในอดีตเนี่ยได้กระทำความเพียรแม้ในที่อันมิใช่ที่อยู่คือหมายถึงว่า ทำความเพียรที่มันทำได้ยากในในในสิ่งที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยแม้ได้รับบาดเจ็บก็ไม่ละความเพียรแล้วทรงนำอดีตนิทานมาเล่านะครับบอกว่าในอดีตการเมื่อคราวที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีนะ พระโพธิสัตว์นั้นบังเกิดในตระกูลม้าสินธพนะเมื่อวานเป็นสุนัขนะครับพระโพธิสัตว์เป็นสุนัขวันนี้พระโพธิสัตว์ไปเกิดเป็นม้านะฮะเป็นม้าสินธพชื่อโภชาชานิยะนะ มีที่เป็นม้าสินธพเพราะว่ามีความสมบูรณ์ในลักษณะอันงดงามเลยเป็นม้ามงคลของพระเจ้าพาราณสี พระโพธิสัตว์นั้นบริโภคอาหารชั้นดีนะฮะเป็นข้าวสาลีมีกลิ่นหอมซึ่งเขาจะเก็บหมักบ่มไว้สามปีนะ พร้อมถึงพร้อมด้วยรสเลิศต่างๆเวลาจะบริโภคไอ้ข้าวสาลีที่ว่าก็จะกินในถาดทองนะราคาตั้งแสนกหาปณะนะเฉพาะถาดที่เอามาใส่ข้าวสาลีเนี่ยนะ แล้วก็ยืนอยู่ในภาคพื้นอันไร้ทาคือเขาจะเอาของหอม สี่อย่างนะครับมาทาอยู่ในคอกม้าเนี่ยฮะให้ม้ายืนอยู่ในที่หอมๆอะไรเงี้ยนะ สถานที่นั้น กั้นไว้ด้วยม่านผ้ากำพลแดงผ้านี่ก็แพงมากนะฮะ เบื้องบนแล้วก็เบื้องบนนี่ก็แบบว่าปูเพดานนะฮะคือบุเพดานด้วยผ้าอันวิจิตรด้วยดาวทอง ห้อยพวงด้วยของหอมและพวงดอกไม้จุด เทียนประทีปเนี่ยก็คือเทียนเทียนก็ไม่ใช่เทียนธรรมดาเป็นเทียนน้ำหอมนะฮะคิดดูว่าเป็นม้ามงคลขนาดไหนขึ้นชื่อว่าพระราชาทั้งหลายนะฮะ ผู้ไม่ปรารถนาราชสมบัติในนครพาราณสีย่อมไม่มีนะครับคือพระราชาทุกคนในชมพูทวีปเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่า จะได้เป็นผู้ครอง เมืองพาราณสีเพราะว่าพาราณสีเป็นเมืองใหญ่มากในยุคนั้นนะครับ ยุคปัจจุบันก็ยังเป็นเมืองใหญ่อยู่นะนะ แล้วก็มีคราวหนึ่งครับมีพระมีพระราชาพร้อมกันถึงเจ็ดพระองค์เนี่ยพากันมาล้อมเมืองพาราณสีแล้วก็ส่ง สารเข้ามานะบอกพระเจ้าพาราณสีบอกว่า ขอพระองค์จงมอบราชสมบัติให้แก่เราทั้งหลายนะ หรือไม่อย่างนั้นก็จงยกทัพออกมารบกันนะ พระเจ้าพาราณสีเนี่ยก็ให้ประชุมเสนาอมาตย์ทั้งหลายแล้วก็ตรัสบอกข่าวนั้นให้ทราบแล้วก็ปรึกษาหารือว่า พวกท่านทั้งหลายเห็นว่าเราควรจะทำอย่างไรนะ อมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพนะ ในเบื้องต้นนั้นพระองค์ยังไม่ต้องออกรบนะขอพระองค์จงส่งทหารม้าที่มีฝีมือให้ไปกระทำการรบก่อนนะเมื่อทหารม้านั้นไม่สามารถรบชนะแล้วข้าพระบาททั้งหลายจึงจะ ร่วม ทัพของพระองค์เนี่ยออกไปสู้ในภายหลังนะครับนะ พระราชาก็เลยรับสั่งให้เรียกทหารม้านั้นมาแล้วก็ตรัสว่าดูก่อนนะ ดูก่อนนายทหารนะเธอสามารถจะทำการรบกับพระราชาถึงเจ็ดพระองค์นี้หรือไม่นะครับ นายทหารม้าเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือมากก็กราบทูลบอกว่าข้าแต่สมมุติเทพหากข้าพระบาทนั้นได้ม้าสินทบชื่อโพชาชนียะของพระองค์แล้วไซพระราชาทั้งเจ็ดพระองค์นั้นก็ ไม่ ไม่อาจจะทัดทานฝีมือของข้าพระองค์ได้นะ ข้าพระบาทเนี่ยอย่าว่าแต่กษัตริย์เจ็ดพระองค์ที่ยกทัพมาเลย ข้าพระองค์สามารถรบกับพระราชาทั่วทั้งชมพูทวีปได้เลยนี่มั่นใจขนาดนั้น พระเจ้าพรหมทัตเลยบอกว่าดูก่อนพ่อเอ๋ยนะ ม้าสินทบโพชาชนียะหรือม้าตัวไหนๆที่เรามีท่านอยากได้ก็เอาไปเถิดนะ นายทหารม้านั้นรับพระดำรัสแล้วก็ถวายบังคม ลงจากปราสาทแล้วก็สั่งให้นำม้าสินทบโพชาชานิยะมาจากนั้นก็ผูกสอดเกราะทุกอย่างนะครับคือเป็นม้าออกรบเขาก็มีเกราะของม้าด้วยนะฮะ เหน็บพระขรรค์นะขึ้นหลังม้าสินทบตัวประเสริฐนี้ มุ่งหน้าออกจากพระนครไปดุจสายฟ้าแลบนะแปลว่าฝีเท้าต้องเร็วมากนะครับ จากนั้นก็ตะลุยเข้าไปทำลายกองพลที่หนึ่งจับเป็นพระราชาได้หนึ่งองค์นะองค์แรกแล้วก็พาพากลับมัดนะมัดตัวแล้วก็พากลับมามอบให้แก่ กำลังทหารในเมืองพาราณสีจากนั้นก็กลับออกไปอีกครับ แล้วก็ตะลุยเข้าไปทำลายกองพลที่สองจับพระราชา องค์ที่สองกลับมาขังไว้ แล้วก็ออกไปอีกนะฮะไปตะลุยกองพลที่สาม อย่างนี้นะฮะจับได้จับพระราชาขององค์ที่สามได้ก็เอากลับมาขังในพาราณสีออกไปใหม่ องค์ที่สี่องค์ที่ห้าองค์ที่หกนะครับก็สำเร็จเพียงแต่ว่าในตอนที่จับพระราชาองค์ที่หกได้เนี่ยปรากฏว่าม้าสินทบโภชาชานิยะเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับโดนธนูนะโดนธนูยิงเข้าทำให้เกิดเลือดไหลนะเกิดความเจ็บปวดมากนะฮะ นายทหารม้าก็รู้ว่าม้าสินทบ โภชานิยะเนี่ยโภชาชานิยะเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วจึงให้นำม้าสินทบนั้นมานอนไว้ที่ประตูพระราชวังนะแล้วก็คลายเกราะที่มัดตัวม้าอยู่เนี่ยนะให้ออกให้คลายออกเพื่อจะได้เอาไปผูกเกราะม้าตัวอื่นแทนนะครับนะ พระโพธิสัตว์นอนอยู่ข้างทางเนี่ย นอนพักอยู่ข้างทางลืมตาขึ้นเห็นนายทหารม้าทำอย่างนั้นจึงคิดว่า บัดนี้นายทหารม้าผู้นี้กำลังจะหุ้มเกราะม้าตัวอื่นและม้าตัวอื่นๆในเมืองนี้ไม่มีตัวใดเลยที่จะสามารถทำลายกองพลที่เจ็ดแล้วจับพระราชาองค์ที่เจ็ดได้นะ สิ่งที่เราทำมาไว้หก หกกองพลเนี่ยนะทำลายพระราชาไปได้หกกองพลเนี่ย ก็จะพินาศหมดคือจะสูญเปล่าไปนะ แม้นายทหารม้าผู้นี้ก็จะต้องถึงคราวพินาศไปด้วยนะครับ ดังนั้นนะถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นพระราชาของพาราณสีก็จะตกอยู่ในเงื้อมือของพระราชาคู่ต่อสู้นะฮะเงื้อมือศัตรู ดังนั้นนอกจากตัวเราเองแล้วม้าตัวอื่นที่ชื่อว่าจะสามารถทำลายกองพลที่เจ็ดแล้วจับพระราชาองค์ที่เจ็ดได้ไม่มีอยู่ในเมืองนี้นะครับนะ ดังนั้นทั้งๆที่นอนอยู่ก็ให้เรียกนายทหารม้าผู้นั้นมานะ ถามว่าทำไมม้าพูดได้หนึ่งมันเป็นนิทานสองเรื่องนี้มันเกิดในอดีตกาลนานมาแล้วนะม้ายุคโน้นอาจจะพูดได้ก็ได้สามเป็นม้าพระโพธิสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากนะ ม้า ตัวม้าพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยเรียกนะเรียก เอ่อ เรียกท่านนายทหารมาบอกว่าดูก่อนนายทหารม้าผู้เป็นสหายเรานะ นอกจากเราแล้วม้าตัวอื่นในเมืองนี้ที่จะสามารถทำลายกองพลที่เจ็บที่เจ็ดแล้วจับพระราชามาได้อีกนั้นย่อมไม่มีอยู่ เราจะไม่ทำกรรมที่เรากระทำมาแล้วดีแล้วเนี่ยให้มันเสียหายไป ไม่กระทำกรรมที่เรากระทำแล้วให้เสียหายคือไม่ทำความพยายามความเพียรที่ได้ทำมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยให้มันสูญเปล่าไป ขอให้ท่านจง ยก คือนำตัวเราเนี่ยให้ลุกขึ้นแล้วผูกเกราะเถิดนะ แล้วกล่าวเป็นคาถาบอกว่า ม้าสินทบอาชาไนยแม้จะถูกลูกศรแทงเข้าแล้ว ถึงแม้จะนอนตะแคงอยู่ข้างเดียวก็ยังประเสริฐกว่าม้ากระจอกตัวอื่นนะครับนะดูก่อนนายสารถี ท่านจง แต่ง เกราะให้เรานะเพื่อจะออกรบ บัดนี้เถิดนายทหารม้าก็เลยพยุงพระโพธิสัตว์ที่เป็นม้าเนี่ยนะครับให้ลุกขึ้น แล้วก็ทำแผลครับทำแผล พันแผลให้เรียบร้อยแล้วก็ผูกสอดเรียบร้อยจากนั้นก็ สวมเกราะนั่งบนหลังของพระโพธิสัตว์นั้น ควบม้าออกไปทำลายกองพลที่เจ็ด จับพระราชาองค์ที่เจ็ดแล้วก็นำกลับมามอบให้แก่พระราชาแห่งเมืองพาราณสีนะครับนะคนทั้งหลายนั้นก็พากันนำพระโพธิสัตว์มายังประตูพระราชวัง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จออกเพื่อทอดพระเนตรดูพระโพธิสัตว์แล้วพระโพธิสัตว์ก็ทูลพระราชาบอกว่า ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์ทรงอย่าฆ่าพระราชาทั้งเจ็ดที่จับมาได้เลยนะ ขอให้อภัยโทษแล้วก็ให้กระทำการสาบานตนจากนั้นก็ให้ปล่อยไปนะ ขอพระองค์จงประทานยศที่พึงจะประทานแก่ข้าพระบาทและนายทหารม้าให้แก่นายทหารม้าแต่เพียงผู้เดียวนะฮะการจับพระราชาทั้งเจ็ดองค์ได้ แล้วทำทหารผู้กระทำการรบให้พินาศไปนั้นย่อมไม่ควรนะครับคือหมายถึงว่า ไหนๆก็เขารบสำรบสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับนะก็ต้องปูนปูนบำเหน็จให้มันสมควรแก่ความสามารถที่เขามีนะ แม้พระองค์เองก็จงทรงบำเพ็ญทานรักษาศีลทรงครองราชสมบัติโดยธรรมเถิดนะครับนะ เมื่อพระโพธิสัตว์ให้โอวาทแก่พระราชาอย่างนี้แล้วคนทั้งหลายจึงถอดเกราะของพระโพธิสัตว์ออก ทันทีเมื่อเกราะที่ หุ้มร่างกายของม้าพระโพธิสัตว์ไว้เนี่ยนะครับถูกถอดออกไปพระโพธิสัตว์ก็ล้มลงแล้วก็สิ้นชีวิตในทันทีนะครับพระราชาทรงให้ทำชาปนกิจสรีระของพระโพธิสัตว์นั้น แล้วได้ประทานยศอันใหญ่แก่นายทหารม้าตามที่พระโพธิสัตว์ทรงขอไว้ จากนั้นก็ทรงให้พระราชาทั้งเจ็ดพระองค์กระทำการสาบานตนว่าจะไม่ย้อนกลับมาประทุษร้ายพระองค์อีกแล้วทรงส่งกลับไปยังเมืองของตน และก็ทรงครองราชสมบัติโดยธรรมอย่างสม่ำเสมอมาจนกระทั่งถึง สุดสิ้นพระชนมายุสวรรคตไปนะครับนะ พระศาสดาก็ตรัส สอนพระทั้งหลายบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะ บัณฑิตทั้งหลายในอดีตกาลเนี่ยได้กระทำความเพียรในแม้ในที่อันไม่ใช่บ่อเกิดอย่างนี้นะ แม้จะได้รับบาดเจ็บเช่นนั้นก็ไม่ละความเพียร คือ คือพูดง่ายๆคือว่าคนเราเนี่ยจะขยันจะอดทนจะอะไรไม่ใช่ว่าจะไปขยันอดทนแต่ตอนที่ชีวิตมันง่ายนึกออกไหมครับ ทุกอย่างมันมันมันเอื้อหมดอะเศรษฐกิจดีนะทำอะไรมันก็มันก็ขึ้นถูกไหมเเราจะเปิดร้านกาแฟขายขนมขายอะไรมันก็ขายง่ายเพราะว่าคนเขามีตังค์ซื้อนะ แต่จะไปบอกว่าถ้าเวลาอย่างนั้นเราจะขยันเวลาที่มันเป็นอย่างเงี้ยสถานการณ์เป็นโควิดมันยากลำบากเศรษฐกิจไม่ดีคนมีตังค์น้อยเราจะ ละความเพียรเสียแล้วเราก็จะเออเออช่างมันเถอะเออเราจะ ยอมละคือแบบว่างอมืองอเท้าไม่สู้ต่อไปเนี่ยอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญนะครับนะแล้วก็บอกว่า พวกเธอนะพวกนั้นคุยกับพระภิกษุอยู่ใช่ไหมบอกพวกเธอบวชในศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ที่ประเสริฐปานนี้เนี่ยเพราะเหตุใดจึงละความเพียรเสียแล้วทรงประกาศสัจจะทั้งสี่ในเวลาประกาศสัจจะทั้งสี่นะครับนะ เมื่อจบการประกาศสัจจะทั้งสี่แล้วภิกษุผู้ละความเพียรนั้นก็ตั้งอยู่ในพระอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ไปเลย ฝ่ายพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าพระราชาพระเจ้าพรหมทัตในเรื่องนี้ก็ ในชาติปัจจุบันก็คือพระอานนท์นะครับนายทหารม้าครั้งนั้นก็คือพระสารีบุตรนะและโพชาชานียสินทบในครั้งนั้นก็ได้มาเป็นตัวพระพุทธเจ้าในครั้งนี้นะครับเป็นอันว่าจบ โพชาชานียชาดกแต่เพียงเท่านี้ในคืนนี้นะครับ นี่คือนิทานของเราในคืนนี้ คืนนี้มีคำถามอะไรไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ พรุ่งนี้ วันศุกร์เนาะสามทุ่มครึ่งก็จะเป็นช่วงถามตามใจตอบตามจริงนะ ขอบคุณมากที่มาฟังกันในคืนนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนตั้งใจรักษาศีลห้าให้ดีแล้วศีลห้าที่เรารักษาเนี่ยเขาจะรักษาเราอีกทีหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้สามทุ่มครึ่งกลับมาถามตามใจตอบตามจริงทุกเรื่องที่คุณสงสัยทุกเรื่องที่คุณต้องการคำตอบทุกเรื่องที่คุณอยากได้คำแนะนำข้อคิดเห็นนะ แนวทางมุมมองอะไรก็ดีนะเรื่องที่คุณคาใจอยู่เรื่องที่คุณกำลังวนเวียนอยู่ในนั้นยังหาทางไม่ออกนะครับก็ลองถามมาได้ผมตอบให้ตามความจริงอันไหนตอบได้จะบอกว่าตอบได้อันไหนตอบไม่ได้ไม่รู้ก็จะบอกไม่รู้นะครับนะตอบตามจริงเป็นอย่างนั้นนะ ลาไปก่อนนะครับคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ